ค่ะน้องพีคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะ มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์กับรสชาติใหม่ของโคคาโคล่า
ครับผมก็ปีนี้ก็ยังอยู่กับโคคาโคล่าเหมือนเดิมครับผมเป็นครอบครัวโค้กนะครับกับที่นี่เลยพาร์คพารากอนนะครับกับงาน Tastival นะครับผมของโค้กไม่ว่าจะเป็นโค้กซีโร่โค้กซีโร่กลิ่น lime แล้วก็มีโค้กครีเอชั่นด้วยนะครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะตัวใหม่
ซาบซ่าสดใสสดแซ่บ ก็จะกินแล้วสดชื่นครับผมอย่างโค้กซีโร่เนี่ยทุกคนก็คงได้ลองอยู่แล้วเวลาดื่มก็รู้สึกสดชื่นครับผมแล้วก็ 0% น้ำตาลด้วยครับส่วนตัวโค้กซีโร่กลิ่น lime เนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่ของทางโค้กครับที่จะมีกลิ่น lime เข้าไปให้ความสดชื่นเพิ่มขึ้นเข้าไปด้วยครับผม
summer นี้ก็คือต้องมีใช่ไหมคะ
ต้องมีของมันต้องมีครับ
โค้กแล้วเป็นไง ค่ะ โค้กแล้วมันสดชื่นยังไง
อะไรนะครับ
โค้กแล้วมันสดชื่นยังไงบ้าง
มันก็เหมือนเรามีความรักอะพี่ แบบเวลาเรามีความรักแบบอยู่ใกล้ๆเขาเราก็สดชื่น
summer นี้ยังไงก็คือต้องโค้กใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมซัมเมอร์นี้ยังไงก็ต้องโค้กครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่เลยที่พาร์คพารากอนนะครับผมงาน Coke Tastival เนี่ยก็ยังจัดอีก 3 วันเลยครับ
วันนี้ความพิเศษที่มานอกจากว่ามีเพลงใหม่
ครับ
มาโชว์ที่แรกด้วย
ใช่ครับ
ที่เพิ่งปล่อยไปแต่ว่าเมื่อกี้คือเสียงร้องแบบโอ้โหกระหึ่มมาก
ขอบคุณครับก็ดีใจครับเหมือนว่าแฟนๆก็ให้การ support อย่างดีมากครับไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนเพิ่งปล่อยแค่แบบยังไม่ถึงวันเลยอะไรเงี้ยแฟนๆร้องกันได้แล้วครับผมดีใจครับดีใจมาก
เมื่อกี้นี้นี่ว่าเข้าของความซับซ่าของโคก็คือตอนโชว์ก็คือมีเปิดนิดหน่อย
ๆคือพี่คือรถไฟฟ้ามันวิ่งเร็วมันเป็นเรื่องของลมพอลมมันมาปุ๊บมันเฮ้ยอย่างเงี้ย พี่ก็ต้อง save ตัวเองอ่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจพี่ อะไรนะครับ อากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลม
ตอนนี้แฟนคลับอาจจะเป็นลม เมื่อกี้แฟนคลับเป็นลมแทนแล้วนะคะ
ครับ
พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยค่ะที่มันปล่อยออกมาแล้ว
เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีนี่แหละครับก็ เป็นการ comeback ในรอบ 6 เดือนครับผมกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้พี่ไฮครับมาเป็น produce ให้แล้วก็ Executive Producer ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิม
เปิดมาก็คือปังตลอด
ฟังหรือเปล่าไม่รู้ไงแต่ว่ารอดู feedback จากแฟนๆอยู่ครับผม
วันเดียวร้องกันได้ขนาดนี้คือเรียกว่าปังแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกละกันครับ
อ่ะค่ะเลยค่ะคอนเซ็ปต์ความเป็นมาเป็นไปอะไรอย่างนี้เล่านิดนึงค่ะ
ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับ คือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่ยต้องการที่จะทำเพลงที่มันมี movement มากขึ้น มีจังหวะมากขึ้น เพราะว่าเราทำเพลงมาหลาย ๆ แบบแล้ว ในมินิอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้คือเพลงที่ 4 ครับผม ไม่ว่าจะเป็นFireboy ที่คนได้ยินกัน มีลังเล มีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็ medium แต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าการ comeback รอบเนี้ยเรา comeback กับเพลงที่มันมี beat มีจังหวะมากขึ้นดีกว่า แล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัวก็คือเหมือนในเนื้อร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขาครับ
แต่ที่นอกเหนือจากเรื่องของตัวเพลงกับ MV กับชุดต่างๆ
ก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับผม ก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมาทำ styling ให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นอีก way นึงแล้วกัน ทุกคนก็อาจจะเห็นพีแบบว่าแต่งตัวมาหลาย ๆ แบบแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับผมแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน MV แล้วก็ได้ทำงานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เน็ตหรือว่าจะเป็นพี่แนนสไตลิสต์หรือว่าอย่างพี่ไฮที่ก็เพิ่งทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้น มันเหมือนเป็นแบบว่า inspiration ให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอีกหลาย ๆ มิติเลยในวงการเพลงเนี่ยที่แบบเรายังอยากทำและเรายังอยากลงไปค้นหาด้วยครับ
เหมือนแบบว่าเสนอความขี้เล่นของเรามากขึ้นด้วยไหมทั้งแบบว่าตัวเพลงหรือแบบคอนเซ็ปต์ปีนี้
หนูทำไม่เป็นพี่คือผู้กำกับเขาบังคับ มันเป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ตัวหนูเองแบบ หนูเรียบร้อยมาก
อ่าทุกคนเห็นด้วย
อะไรนะครับ ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุดเหรอครับ อาจจะเป็นชุดแรกมั้งครับ ที่แบบว่า มีแขนด้วยที่เป็นปีก แล้วก็จะมี CG ที่เป็นปีกด้วยครับผมก็รู้สึกว่าชุดนั้นก็ชอบที่สุด เพราะว่ามันเหมือนเป็นซีนเปิดมา แล้วก็เรารู้สึกว่าเปิดด้วยชุดนี้ด้วย dynamic เนี้ยมันทำให้แบบมันเหมือนเป็นการปู story ให้แบบคนรู้สึกแบบมากขึ้นเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ เศรษฐีนีท่านหนึ่งอยู่แถวดูไบ ก็ไม่ใช่เศรษฐีนีหรอกครับผมจะไปสู้แบบเจ้าสัวเขาได้ไงอ่ะ เขาแบบเป็นบ้านคนจีนเขาเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยพี่อย่าไปสู้แล้วเขาได้
พระเอก MV พระเอก MV
เป็นน้องอีตันครับผมเป็นลูกพี่หมิวและลิตาครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันแบบตามงานแฟชั่นโชว์ได้แบบเวลางานเดินแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้เห็นน้องตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าcharacter น้องเขาอ่ะก็ดูเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวพี่เองพี่ติดต่อน้องอีตันมาตั้งแต่ Fireboy แล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน้องเขาก็คิวไม่ว่าง พอมาตอนนี้ก็ได้โอกาสมีโอกาสไปเจอกันงานปาร์ตี้งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาสนใจนะอยากมาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่างั้นก็มาร่วมงานกันละกันครับ
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นน้องอีตันสักเพลงหนึ่ง
ก็วางแผนมาแล้วครับผมก็น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งความพิเศษคือมีเสียงของคุณเจ้าสัว
เจ้าสัว
ในเพลงด้วยเป็นเสียงเจ้าสัวคนนั้น
เขาก็จะร้องแค่คำเดียวตอนแรกจะให้เขาร้องท่อนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตังค์เขาเขาไม่ร้อง เขาก็เลยบอกว่าให้คำหนึ่งละกันเป็นของแถม
อยากรู้วิธีดีลเขามาค่ะยากไหมคะ
ยากมากครับพี่ต้องแบบว่าดีลผ่านผู้จัดการเขาเพราะเขามีผู้จัดการหลายคนมากแล้วก็แบบกว่าจะ contact ได้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบ1 ปีครึ่ง
อันนี้พี่เชื่อได้พี่เชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
เกือบ1 ปีครึ่ง จริงๆครับนี่คือเรื่องจริงเลย 100%
แต่ค่าตัวเป็นอะไร
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรจ่ายค่าตัวเป็นบิตคอยครับ ไม่รู้แล้วงานจะตอบอะไรก็เขาก็มาร้องให้เนี่ยแหละครับติดต่อเขาไปบอกว่าเออมาร้องให้หน่อยได้ไหมแบบเหมือนท่อนเนี้ยแบบขาดคำเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงเขาก็น่าจะดูแบบว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามช่วงนี้เหมือนเราแบบว่า มีไปออกสัมภาษณ์มีความแบบ ไปเรื่อยไม่พอแบบขำสนุกทุกคนชอบมากยังไง
ครับ
เป็นเรายังไงบ้าง
ยัง ก็เวลาเรามาสัมภาษณ์ก็อยากจะให้มูดทุกคนแบบทุกๆคนสนุกเนี่ยแหละครับผมก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะซีเรียสก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ไม่ซีเรียส
แล้วกับพี่ณเดชน์
อะไรนะครับ
กับพี่ณเดชน์
พี่ณเดชน์พี่ก็ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ล่าสุดที่บอกว่าอยากไปทานข้าวกับพี่เขาอันนี้จริงจังใช่ไหมคะลูก
ก็พูดเล่นๆเนี่ยแหละครับผมจริงๆก็แบบเหมือนเขาสัมภาษณ์มาว่าอยากได้แบบถ้าอยากร่วมงานแบบพระเอก MV เป็นใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวพี่ณเดชน์เนี่ยพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะมีช่วงสมัยที่แบบกรุงเทพน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสอยู่บ้านเยอะแล้วเราก็จะได้ดูละครแบบนางฟ้ากับพี่สายชลอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะเจอพี่สายชลของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้เหมือนได้คุยกันแล้ว
ได้คุยกันแล้วก็ดีใจครับผมตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แบบเหมือนทีมเขาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยให้แบบว่า ให้พี่ณเดชน์มาช่วยโปรโมทเพลงของพี่ด้วยครับ
ค่ะหนึ่งความพิเศษของเพลงนี้คือการ challenge เซ็กซี่มาก เอาพูดถึง challenge หน่อย
Challenge เหรอครับผมก็จะเป็น challenge ก็ทุกคนก็ไปเล่นกันได้ใน TikTok นะครับผมก็จะมีเป็นท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักครับของท่อนฮุกก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยครับผมในทั้งในทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ไปทำ challenge ได้ใน TikTok ครับ
นิดนึงน้องเพิ่งกลับมาจากแฟชั่น
ครับ ครับผมที่ Fashion Week ที่ปารีสครับ ชุดก็เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ไม่มีคอนเซ็ปต์เลยชุดง่าย
เป็นชุดง่ายๆครับผมก็ ชุดนั้นจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าความบังเอิญมากกว่าครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเราก็ทำการเลือกชุดไปแล้วประมาณ 4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เราก็รอไป fitting ที่นู่น เพราะว่าด้วยงานแฟชั่นโชว์เนี่ยมันก็หลาย ๆ ชุดอย่างเงี้ยทางแบรนด์เขาก็ต้องใช้ให้หลาย ๆ คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ ตอบค่อนข้างยากว่าเราจะมีชุดอะไรใส่บ้าง หรือเราจะได้ชุดไหนบ้าง แต่พอเราไปถึงแล้วก็เหมือนแบรนด์อะ select ตัวนี้มาให้ด้วยแบบว่าบอกว่าเป็น choice ให้แบบ you ลองดูไหมถ้า you ชอบก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลือกแบบว่าใน rack ก็จะมีมันแบบว่า4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอ fitting ไป fitting มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยชุดนี้มันก็ดูแบบ ดูเหมาะกับ fashion week รอบนี้ด้วย เพราะว่าเราก็มาแบบว่าสีที่ค่อนข้างจะเป็นโทนแบบว่าโทน dark เยอะแล้ว คราวนี้เรามาสีแดงบ้าง เรามาแบบว่าในอีก way นึงบ้าง มันก็สนุกดี มันก็ให้ อีกมิติแบบความรู้สึกในอีกมิติหนึ่งครับ
เหมือนยิ่งไปทียิ่งสนุกกับการทำงานด้านแฟชั่นใช่ไหมคะ
สนุกนะครับสนุกเหมือนทุกๆครั้งที่ไปก็เราก็ตื่นเต้นลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราไปเราก็ยังไม่มีชุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งลุ้นที่นู่นว่าเฮ้ยชุดจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเราจะได้ชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทางทีมเราก็พยายามเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดครับผมให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุดครับ
มีไหมที่แบบโอ้โหชุดมาเยอะแล้วเราอยากใส่ทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัดอกตัดใจยังไงบ้างไหม
ก็เราก็ใช้วิธีแบบว่าทุกๆครั้งที่เรา fitting ใช่ไหมครับผมก็จะเอาตากล้องแล้วก็จะถ่ายรูปชุดเปรียบเทียบกันเลยว่าจริง ๆ แล้วแบบ มันเหมาะกับชุดไหน location สถานที่จัดงานคือที่ไหน วันนั้นอากาศเป็นยังไง เราแบบเราไหวไหมถ้าอันนี้แบบมันเราจะหนาวหรือเปล่า แล้วเราจะ carry อยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีแบบ element หลาย ๆ อย่างที่เราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวไปด้วยครับ
ตอนนี้เราเริ่มชินหรือยังคะแบบไปต่างประเทศแฟนๆมาแบบรอมันรอตะโกนเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับยังไม่ชินเหมือนกันทุกๆครั้งที่ไปก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเหมือนกันครับผมบางครั้งก็ไปก็ไม่รู้แบบเฮ้ยเราจะมีแฟนๆที่นี่หรอ เราจะมาเจอแฟนๆที่ประเทศนี้หรออะไรเงี้ยแต่ทุกๆครั้งที่ไปทุกคนก็ให้การ support อย่างดีมากครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่ไปก็รู้สึกว่าเออเราประทับใจกับทุกๆ moment ที่เขามีให้เราทุกๆแรง support ที่เขามีให้พี
ฝากนะคะฝากค่ะฝากไม่ได้
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ กับซิงเกิลเสนอตัวนะครับผมสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ แป๊บนึงครับจะเลอ กินโค้ก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเสนอตัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ดู MV ได้แล้วที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับ และอย่าลืมไปเล่น Challenge ใน TikTok ครับ
ตัวอย่าง challenge สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
challenge สักนิดนึงมา
Challenge ยังไงอ่ะมันแบบมันจะ เจ็บเข่าอันนี้มันบังอ่ะถ้าไม่บังเต้นแล้ว อะ ตบซน ไปดู challenge ใน TikTok ก็ได้ครับผมอยากให้ทุกคนไปเล่นกันครับ เพราะว่าเพลงนี้คือทางตัวพีเองแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆ โปรเจกต์นี้เราคิดกันมาแล้วเราก็ร่วม develop กันมาหลาย ๆ อย่างเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ